ล่าสุดเนี่ยมีอะไรนักร้องจอจาน ออกมาเฮียเอ้ย กูเห็นมึงแล้วไอ้นักร้องจอจานไอ้เฮียเนี่ยนะไอ้ส้นตีนเนี่ยไอ้จังไรเนี่ย นะ มันเฮียมาตั้งแต่ 4-5 ปีที่แล้วที่มันเป่านกหวีดแล้ว ไอ้พวกเปรตเนี่ย นะแล้วมันเปรตจริงๆนะพี่น้องนะ เข้ามาแล้วช่วยแชร์ไปให้ถึงมันเลยไอ้พวกเปรตพันเนี้ย นะ ช่วยแชร์ไปความรู้สึกถามจริงอ่ะ เมื่อไหร่นะเมื่อวานอ่ะไอ้เมื่อวันที่5ออกมานะโพสต์ใน Facebook หรือว่า Twitter อันนี้ผมไม่ชัดเจนนะ ตามข่าวที่ออกมาบอกว่า มีคอมเมนต์ คุณผู้หญิงน้องผู้หญิงคนหนึ่งนะครับเข้าไปคอมเมนต์ใน ใต้ข้อความเขาว่าเนี่ยหนูเดือดร้อนหนูกำลังจะตายหามบอกว่าอะไร บอก แม่งตายก็ตายไปเลยนะโลกนี้มันอยู่มันให้มันมีพื้นที่อยู่สำหรับคนที่มันแข็งแกร่ง ไอ้เหี้ยเขาจะอดตายก็เพราะว่าเขาไม่มีตังค์ไม่มีตังค์ก็เพราะว่ารัฐบาลดูแลไม่ทั่วถึงไอ้เหี้ยนี่จังไร คนประเภทนี้จังไรพี่น้อง นะ คือผมไม่รู้ว่ามันโตมาได้ยังไงไอ้นักร้องจอจานเนี่ย โคตรเหี้ยเลย นะ หลายหลายคนคนดังเนี่ยหลายหลายคนหลายหลายคนจริงๆไอ้นักร้องจอจานก็ทีนักร้องออ่างก็ดีไอ้พวกนี้เนี่ยมันขายไม่ออกแล้ว นะ มีข่าวพาดหัวเลยนักร้องหนุ่มอีหนุ่มกับเหี้ยอะไร แม่งรุ่นปู่แล้ว ไอ้สัตว์ มึงงานเนี่ยมึงก็ขายไม่ได้ ผลงานมึงก็ไม่มี นะมึงสู้นักร้องเด็กๆไม่ได้ แต่เหี้ยแม่งจังไร มันจังไรตรงไหนรู้ไหมครับ มันมาเกาะกระแส มันรู้อยู่แล้วว่ามันพิมพ์ไปอย่างนี้เนี่ยโอ้โหโซเชียลต้องประนามต้องเอาชื่อมันขึ้นอันดับหนึ่ง topic อันดับหนึ่งทวิตเตอร์ นะว่าเป็นที่กล่าวขานเอาแล้วแหละเป็นที่กล่าวขานไม่ดีก็ไม่เป็นไรนะขอให้กล่าวขานไว้ก่อนนะ ให้ทุกคนได้รู้จัก ตัวเองจะได้มีกระแสไม่เงียบแม่งจังไร ไอ้พวกเหี้ยเนี่ยแม่งจังไร มีหลายตัวนะ มีนักการเมืองราชบุรีนั่นก็คนหนึ่งแม่งจังไรเหมือนกัน รู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวเองคอมเมนต์ไปเนี่ยคนต้องลือสะพัดแน่ต้องแชร์กันสะพัดแน่ไอ้เหี้ยรู้ทั้งรู้ว่าแชร์ในทางที่ไม่ดีแต่มัน ไอ้พวกนี้มันจังไรไงครับ เหมือนผมอยากจะพูดนะ ฝนตกขี้หมูไหลอ่ะอยากจะรวมไอ้พวกเปรตเนี่ยนะมาอยู่กระจุกเดียวกันเลยไอ้เหี้ยแม่งแล้วก็ราดน้ำมันแล้วแม่งเผาไปทีเดียวเลยไอ้พวกเปรตเนี่ยนะฮะ นะแล้วผม ขอคุยเรื่องไอ้นักร้องจอจานนี่หน่อย พี่น้องว่ามันเหี้ยไหม ถ้าสิ่งที่มันโพสต์ไป นะมันเป็นสิ่งที่ดี นะและเป็นความเป็นจริงถามว่าวันนี้มันลบโพสต์ทำไม ฮะ มันลบโพสต์ทำไม อยากให้พี่น้องทุกคนขุดคุยใช่จริงๆไอ้นักร้องจ.จานเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย มันมีอาชีพอะไรเป็นหลักเป็นแหล่ง มันมีอาชีพอะไรมันทำอาชีพอะไร นะ ไอ้เปรตเนี่ย พี่น้องรู้ไหม ถ้ารู้ช่วยแชร์หน่อย แม่งเหี้ย ผมจำได้เลยนะ 5-6 ปีที่แล้ว7 ปีที่แล้วมันออกมาเป่านกหวีด ออกมาทุกสถานการณ์ที่นะครับที่คนทำดีเนี่ย เขาทำดีแล้วแม่งออกมาแซะออกมาพูดออกมาปากหมาโอ้ยทำเหมือนตัวเองนี่เก่งมากเลยนะ ทำเหมือนตัวเองนี่โอ้โหเป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นคนที่เป็นฮอตมากใครพูดอะไรนะมันพูดอะไรออกไปเนี่ยทุกคนต้องฟัง นะ ผมมองว่าแม่งถ้ามาเกาะกระแสเนี่ยในช่วงนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องป่าวะ นะ ไอ้นักร้องจ.จานเนี่ย นะ มันชั่วมาตั้งแต่ตอนสมัยที่มันเป่านกหวีดแล้วถ้าพี่น้องจำได้อะ มันชั่วมาตั้งแต่นั้นแล้ว แล้วมันเหี้ยมันระยำนะ ถ้ามันไม่ระยำเนี่ยมันจะดูถูกคนจนขนาดนี้เหรอผมถามจริงๆโลกวันนี้มันเปลี่ยนแปลงขนาดนี้แล้วเหรอที่คนมีชื่อเสียงคนมีเงินทองแม่งเหยียบย่ำคนจนน่ะ ไอ้เหี้ยมึงอ่ะต้องเห็นสิว่าเขาเดือดร้อน นะแล้วเงิน 5,000 ที่เขาควรจะได้แม่งมันไม่ได้แต่มึงนี่มันเหี้ย นะ มันจังไร แม่งพ่อแม่มึงเนี่ยมึงไม่สั่งสอนเลยใช่ไหมฮะ ลูกเขากี่คนกี่คนกูเห็นดีหมดอะ เหี้ยมึงคนเดียวอะ ฮะนักร้องจ.จาน มึงจังไรอยู่คนเดียวอะ ฮะ แล้วกูไม่แปลกใจเลย นะกูไม่แปลกใจแล้วกูก็ไม่กล้าคิดเหมือนกันว่าลูกมึงนะครอบครัวมึงจะอยู่ยังไง ถ้ามีพ่ออย่างมึงเนี่ย มีคนจังไรอย่างมึงเนี่ยซึ่งสังคมเขาประณามอ่ะ สังคมเขาประณามอ่ะวันเนี้ย กูถามจริงหน้าเพจ Facebook ทั้งหลาย Twitter มีใครชมมึงสักคนไหม ฮะไอ้จังไร ไอ้เหี้ย เป็นนักร้องดีๆกูเข้าใจได้แหละกระแสมึงเงียบเพราะมึงแก่มึงเป็นนักร้องรุ่นปู่แล้วนะเป็นนักร้องที่โลกมันลืมแล้ว ไอ้สัตว์โลกลืมแล้วแต่ใช่ว่ามึงจะหาจุดเด่นโดยการที่มึงพูดย่ำยีคนจนอย่างเงี้ย ฮะ มึงเอาวิกฤตการณ์ที่คนแม่งกำลังจะตายกันอย่างเงี้ยมึงไปดูถูกเขาอย่างเงี้ยมันใช่เหรอ มันใช่เวลาไหมฮะไอ้นักร้องจ.จานไอ้เหี้ย กูไม่นับถือมึงแม้แต่นิดเดียวกูบอกเลยเพราะอะไรเพราะสิ่งที่มึงทำเนี่ยมันจังไร แล้วมันจังไรแบบไม่น่าให้อภัย นะ แล้วกูถามจริงอ่ะมึงลบโพสต์ทำไม มึงลบโพสต์มึงทำไมไอ้จังไร อาชีพแม่งผมบอกได้เลยไอ้พวกนี้มันว่างจัดนะพวกนักร้องที่มันนักร้องไม่เหี้ยทุกคนนะแต่มีไอ้สองตัวเนี่ยออ่างกับจอจานเนี่ยแม่งจังไรชิบหายกูเชื่อแน่ว่ามึงอะต้องโทรคุยกัน ไอ้นักร้องสองตัวนี้นะพี่น้องนะ ไอ้ออ่างนะคนหนึ่งไอ้ที่เป็นผู้หญิงไอ้จอจานที่เป็นผู้ชายที่ผมยาวๆไอ้เหี้ยเนี่ยมันต้องโทรคุยกันว่าเฮ้ยนี่ออ่างกูไม่มีงานแล้วมึงไม่มีงานนี่แก่กันทั้งสองคนแล้วนี่เอาไงดีวะกระแสเราจะเงียบ งานก็จะไม่มีเงินจะไม่มี ยังไงวะ จะสร้างมูลค่าให้ตัวเองทำยังไงดีวะ ไอ้เหี้ยแม่งประนามสังคมดีไหม ฮะประนามคนดีดีไหมนี่ไงผมถึงบอกว่านักร้องออ่างนักร้องจอจานฝนตกนะพี่น้องฟังผมนะฝนตกขี้หมูไหลคนจังไรเนี่ยมันมารวมกันแล้วมันจังไรจริงๆ จังไรเนี่ยไม่ได้ระดับหมู่บ้านนะ จังไรไม่ได้ระดับตำบลนะไอ้เหี้ยจังไรระดับประเทศ เหี้ยแน่ไหม แล้วกูถามจริงตอนนี้มึงอายุ50กว่ามึงมีอายุถึงมาอยู่มาถึง50กว่าได้ยังไงนะมึงจังไรอย่างเงี้ย นะเมียมึงอายไหม ฮะพ่อมึงอายไหมมีลูกอย่างมึงอ่ะ แม่มึงอายไหมมีลูกอย่างมึงจังไรอย่างมึงไงไอ้นักร้องจอจานเนี่ย ฮะ เมียมึงอายไหม ฮะที่มีผัวอย่างมึงอ่ะ ฮะนักร้องจอจานเนี่ย ลูกมึงอายไหม ไอ้เหี้ยเป็นกูไม่กล้าออกจากบ้านหรอก เพราะสิ่งแต่ละสิ่งที่มึงโพสต์มาใน Facebook Twitter มันเป็นสิ่งที่แม่งจังไรต่อสังคมจริงๆครับพี่น้อง แม่เย็ด ถ้ามึงไม่โพสต์มึงอยู่ได้ไหม ฮะ ไม่โพสต์เนี่ยไม่โพสต์ ไม่ช่วยสังคม นะ ไม่เหี้ยอะไรสังคม นะ ไม่มีอะไรเลยกูถามจริงที่ผ่านมามึงทำอะไรเพื่อสังคมบ้างไหมไอ้นักร้องจอจานไอ้ส้นตีน ฮะความจังไรมึงเนี่ยมันล้นเอ่อนะมันคนเรานะพี่น้องนะ มันมีแต่ความดีล้นเอ่อแล้วแสดงออกมาให้คนอื่นเห็นถูกไหมครับ แสดงมาให้ทุกคนเห็นว่าคนดีเพราะว่าความดีมันล้นเอ่อจากในตัวเราแล้วก็แสดงออกมาข้างนอกแต่นี่ไม่ใช่ ไอ้เหี้ยเนี่ย ไอ้นักร้องจอจานเนี่ยคือความชั่วเนี่ยมันเต็มที่แล้วมันสุกงอมในร่างกายแล้วโอ้โหมันพร้อมที่จะ ผลิออกมาความชั่วเนี่ยออกสู่โลกภายนอกให้ประชาชนได้เห็นและสุดท้ายประชาชนก็ได้เห็นว่าจริงๆไอ้เหี้ยนักร้องจอจานที่มึงทำตัวเป็นพ่อพระตั้งแต่สมัยก่อนเนี่ยนะและตอนนี้มึงเป็นนักร้องเป็นได้แค่นักร้องตกกระป๋องเป็นได้แค่นักร้องแก่ๆเนี่ยไอ้เหี้ยที่ไม่มีน้ำยาเนี่ยซึ่งมันขายไม่ออกแล้วเนี่ยไอ้ส้นตีนเป็นนักร้องตกกระป๋องเนี่ยต้องการหวังแค่เกาะกระแสใครก็ได้โดยไม่สนใจชีวิตประชาชนไม่สนใจว่าแม่งคนจนคนอะไรมึงประนามหมดเพื่อให้มึงมีกระแสความเหี้ยของมึงเนี่ยแม่งจังไรไอ้แม่เย็ด แล้วแม่เย็ดจริงๆแล้วกูฝากไปถามจริงๆไอ้นักร้องพวกเนี้ยไอ้เหี้ยมึงทำอะไรเพื่อสังคมบ้างไหมฮะ วันๆถ้ากับมึงไปโพสต์ด่าคนโน้นทีด่าคนนี้ทีถ้าคนที่มึงด่าเนี่ยมันจังไรจริง กูจะไม่ว่า ถ้าคนที่โพสต์ด่าจริงๆที่มึงด่าจริงๆเนี่ยมันเหี้ยอย่างที่มึงพูดจริงไอ้นักร้องจอจานกูไม่ว่ามึงเลยนะแต่คนที่มึงโพสต์ด่าเนี่ยนะไอ้จังไรไอ้นักร้องจอจานนั่นคือประชาชน นั่นคือเจ้าของประเทศ แล้วก็ถามกลับคือเขาเห็นมึงเป็นที่พึ่งไงไอ้นักร้องจอจาน เขาเห็นมึงว่ามึงเป็นที่พึ่ง เห็นว่ามึงปรึกษาได้ เขาก็เลยคอมเมนต์ไปว่าพี่หนูจะอดตายแล้วเนี่ยหนูไม่ได้รับเงิน 5,000 เนี่ยทำไงดีเขาถามก็เพราะว่าเขาอยากจะปรึกษาไอ้จังไร ไอ้แม่เย็ด ก็มึงเป็นอย่างนี้ไงชีวิตมึงถึงได้เป็นอย่างนี้ไอ้นักร้องจอจาน ฮะ ชีวิตมึงถึงได้ตกกระป๋องอย่างนี้ไงไอ้เหี้ยเป่านกหวีดมาตั้งแต่ 4-5 ปีที่แล้วและถามจริงอ่ะมา6 ปีชีวิตมึงอ่ะเจริญรุ่งเรืองขึ้นบ้างไหมไอ้นักร้องจอจานนักร้องออ่างด้วยกระแสมึงอ่ะกูถามจริงอ่ะตั้งแต่ 4-5 ปีที่แล้วนะที่มึงเป่านกหวีดนะไอ้เหี้ยไอ้นักร้องจอจานเนี่ย นะที่มึงเป่านกหวีดเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วจนปัจจุบันเนี่ย 6-7 ปีชีวิตมึงมีอะไรดีขึ้นบ้างไหม ไอ้เหี้ยนี่แต่ต่ำลง นะไอ้นักร้องจอจานเนี่ยแล้วต่ำลงเพราะอะไรรู้ไหม ต่ำลงเพราะมีคนสาปส่งมึงทั้งประเทศไงไอ้เหี้ยมึงถึง ไม่มีอะไรดี นะแต่จวนแล้วจวนเล่าแทนที่มึงจะสำนึก จากการเป่านกหวีดเอาทหารเข้ามาเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วมึงจังไรได้ทุกปีเลยปีที่1ก็เหี้ยปีที่2ก็สถุนปีที่3ก็จันไรปีที่4ก็แม่เย็ดปีที่5ก็จังไรอีกมาปีที่6ไอ้เหี้ยมึงจังไรไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆ แล้วกูถามจริงๆไอ้เหี้ยมึงอยู่ในสังคมนี้ได้ยังไง และไอ้ผู้ใหญ่ที่อุปถัมภ์มึงทั้งหลายนะกูด่าสาปส่งไปถึงไอ้โคตรพ่อโคตรแม่เลยกูบอกเลยนะไอ้ใครที่สนับสนุนไอ้จังไรนี่นะไอ้จังไรตัวนี้นะไอ้ที่เป็นนักร้องจอจานนี่นะไอ้เหี้ยกูขอสาปส่งเลยว่าเนี่ยมึงสนับสนุนคนเหี้ย นะ กูเห็นเลยนะไอ้นักร้องจอจานเนี่ยเดินไปถนนไอ้เหี้ยแล้วมึงแผลบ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 กูถามจริงมึงใช่คนมะ มึงใช่คนไหมไอ้นักร้องจอจาน กูถามจริงอะเวลามึงเดินออกไปข้างนอกเนี่ยมึงเห็นสายตาประชาชนเนี่ยเขามองมึงเนี่ยเพราะเขาชื่นชมมึงเหรอกูถามจริงเหรอมึงเข้าใจอะไรผิดว่า สายตาประชาชนที่มองมึงเนี่ยไอ้เหี้ยเขาสังเวชเวทนามึง นะว่ามึงเนี่ยไอ้เหี้ยเป่านกหวีดเอาทหารมาประเทศมันถึงล่มจมยันปัจจุบันเนี่ยเพราะตัวมึงเพราะพวกมึงเพราะอะไรก็เพราะมึงเป่านกหวีดนะฮะ นะอันนี้ไม่พอมาวันนี้วิกฤตการณ์เนี่ยครากชีวิตประชาชนไปเท่าไหร่ไอ้เหี้ยแทนที่จะให้กำลังใจเขาก็เห็นว่ามึงเป็นที่พึ่งเขาก็เลยไปคอมเมนต์ไอ้ส้นตีนดันไปเหี้ยเรียงบอกไปตายเลย นะอยู่ไม่ได้ก็ไปตายเลยโลกนี้อยู่ได้เฉพาะคนเก่งคนรวยอย่างมึงเหรออยู่ได้ไอ้เหี้ยฮะก็ใช่สิมึงมีตังค์ถูกไหมมึงมีเงินมึงมีทุกอย่างไอ้ส้นตีนแต่เขาเนี่ยไม่มีตังค์แม้กระทั่งกินข้าว เขาต้องการพูดกับมึงเพราะว่าปรึกษา พูดกับมึงก็เพราะต้องการกำลังใจจากคนที่เรามีความรู้สึกว่าเป็นที่พึ่งได้เขาเลยเอ่ยวาจาพิมพ์ข้อความไปหามึงแต่สิ่งที่มึงทำคืออะไรมึงเหี้ยมากเลยมึงรู้ปะ มึงทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยฝันสลายแล้วก็ เสื่อมศรัทธาในตัวมึง ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าการกระทำมึงจะกลั่นกรองมาหรือไม่ กูไม่รู้แต่กูรู้ว่าสิ่งที่มึงพิมพ์โต้ต่อไปมึงคือสันดานดิบของมึงสันดานไอ้เหี้ยของมึงไอ้นักร้องจอจานสันดานระยำอย่างของมึงเนี่ยคือสันดานมึงเลยไม่ใช่เป็นสิ่งที่มึงเฟก เนี่ยคือคนมันเหี้ยมันเหี้ยจากภายในพี่น้องนะคนเลวมันคือเลวจากภายในจริงๆแล้วคนเลวนะผมบอกพี่น้องเลยนะนักร้องจอจานเนี่ยมันเลวแบบเลวจากก้นบึ้งหัวใจมันจริงๆถามว่ามันสำนึกได้ไหมวันนี้คนเหี้ยมันก็เหี้ยวันยังค่ำนะครับพี่น้องนะ ผมพูดเลย และผมบอกได้เลยนะผมจะประนามเอกทุกคนที่มันออกมาเหี้ยจังในช่วงเนี้ยที่มันออกมาระยำกับพี่น้องประชาชนช่วงไอ้สู้โควิด -19 เนี่ยนะผมบอกผมประจานทุกคนนะไอ้เหี้ยนักร้องจอจานเนี่ยโคตรเปรตอ่ะผมบอกได้เลยเปรตจริงๆระยำเลว นะจะใช้คำไหนอ่ะนะไอ้เหี้ย ถ้ามึงบอกว่าสิ่งที่มึงพิมพ์ตอบโต้เขาไปเป็นการกระทำที่มึงไม่ได้คิดและมึงมาลบออกมึงลบข้อความเขาออกนะไอ้นักร้องจอจานนะมึงลบข้อความด้วยความที่ว่ามึงไม่ได้ตั้งใจไอ้สัตว์นั่นแหละคือสันดานดิบของมึงคือนิสัยมึงลึกๆเลยที่ใครมาว่าอะไรใครอะไรไม่ถูกใจมึงเนี่ยมึงก็ตอบโต้เขาไปเอ้าเหี้ยก็ไปตายสินะ บนโลกนี้อยู่ได้เฉพาะคนที่แข็งแกร่งไอ้แม่เย็ดกูพูดจริงเหรอฮะถ้าลูกมึงนะหลานมึงพี่น้องมึงมาพูดกับมึงอย่างเงี้ยบอกลุงบอกพ่อหนูอยู่ไม่ได้แล้วนะหนูเดือดร้อนมึงจะพิมพ์ตอบกลับไปอย่างนั้นไหมฮะไอ้ระยำ มึงนี่ระยำจริงๆนะกูบอกได้เลยเทือกเขาเหล่ากอมึงอ่ะกูก็ไม่เห็นว่าใครมันจะเหี้ยเท่ามึงเลยอ่ะมีมึงคนเดียวเนี่ย ไม่รู้ว่าอายุแม่งอยู่มาถึง52ได้ยังไงเปรตขนาดเนี้ยพี่น้องผมถามจริงอ่ะ แล้วขึ้นจริงๆวันนี้ไอ้เหี้ยเห็นกูขึ้นจริงๆนะ แต่ก็ไม่อยากจะพาดพิงนะใช้อักษรย่อจอจานไปแล้วมันส้นตีนจริงๆไอ้นักร้องคนนี้มันตกกระป๋องแล้ว ใครบอกฮะ กูตำหนิสำนักข่าวเลยนะทุกสำนักข่าวเลยบอกว่านักร้องหนุ่มเหี้ยอะไรกูว่าไอ้เหี้ยนักร้องรุ่นปู่แล้ว ที่มันตกกระป๋อง เพราะฉะนั้นมันจะสร้างกระแสอะไรโดยไม่คิดถึงความเดือดร้อนประชาชนมันทำได้หมดมันทำได้หมดมันจี้จุดอะไรที่ประชาชนคิดว่าย่ำแย่แล้วเนี่ยไปกระทุ้งจุดประชาชนแล้วมันมีความรู้สึกว่ามันขายกระแสมันได้เนี่ยนะมันเหี้ยไหมพี่น้องถามจริง ฮะ มันเลวอ่ะ ถ้าคนไม่เปรตอย่างเงี้ยมันทำไม่ได้ นะคนไม่สันดานระยำขนาดนี้มันทำไม่ได้ถูกไหม ที่มันทำได้ก็แสดงว่ามันไม่คิดถึงพี่น้องประชาชนคนจนๆเหยียดประชาชนทำไมตอนนี้คนดังๆเนี่ยถึงได้ออกมาเหยียดความรู้สึกเหยียดทุกอย่างที่เป็นคนจนออกมาวิพากษ์วิจารณ์อย่างถึงพริกถึงขิงว่าคนจนอีเหี้ยมันก็เพราะขี้เกียจคนจนก็เพราะไม่มีอันไม่รู้จะทำอะไรนะคนจนก็เพราะว่าไม่มีมุมานะคนจนไม่มีหัวสมอง มันถึงไม่ประสบความสำเร็จนะถ้าจนเหรอแล้วมึงจะจนอย่างนี้ถ้ามึงจนอย่างนี้มึงก็ตายไปเลยพูดได้ไง ฮะ ถ้าคนไม่เหี้ยจริงๆมันพูดไม่ได้นะเอาคนมันต้องเหี้ยจริงๆแล้วผมบอกได้เลยอย่างสสนี่ผมไม่แต่ผมเบื่อมากเลยแล้วเบื่อจริงๆไอ้พวกเปรตๆพันเนี้ยนะไอ้ที่ไอ้สสอะไรไอ้อยู่ที่ราชบุรีนั่นก็เปรตแล้วเปรตออกมาเป็นตัวๆเลย แล้วทุกครั้งไอ้เหี้ยมึงหลับหูหลับตาชมเชยหลับหูหลับตาสนับสนุนไอ้คนที่สนับสนุนเนี่ยที่มึงไปสนับสนุนเป่านกหวีดเนี่ยมึงก็ไม่ได้ดูเลยว่ามันเหี้ยขนาดไหนนะประเทศมันถึงเลวมันถึงบัดซบก็มีคนจังไรอย่างมึงเนี่ยตามสุภาษิตโบราณนะพี่น้องนะฝนตกขี้หมูไหลคนจังไรมาพบกันมันก็ใช่จริงๆอ่ะ คนที่คิดเหมือนกันเนี่ยมันมารวมกันจริงๆนะแล้ววันนี้เนี่ยคุณดูดีๆนะชีวิตมันเนี่ยเจริญขึ้นบ้างไหมจากที่มันเป่านกหวีดมา 4-5 ปีที่แล้วเนี่ยมันเจริญขึ้นบ้างไหมมันมีอะไรดีไหม มันต้องรู้แล้วมันต้องรู้ตัวเองแล้วนะมันต้องถามตัวเองแล้วว่าเฮ้ยตั้งแต่กูเป่าให้เป่านกหวีดให้ทหารเข้ามาเนี่ยชีวิตกูมีอะไรดีมั่งมีชีวิตกูเนี่ยมีอะไรที่มัน เลิศประเสริฐศรีจากเนี่ยจากเมื่อ5 ปี 6 ปีที่แล้วมีมั่งไหม มีมั่งไหม กูก็มองไม่เห็นว่ามึงจะดังเพิ่มมากขึ้น นะการละเวลาก็ทำให้มึงเนี่ยนะ หายไปจากโลกโซเชียลหายไปจากจอทีวีกูก็เห็นอยู่ นะแต่สิ่งนี้มันไม่ใช่เป็นเหตุผลที่ให้มึงออกมาวิพากษ์วิจารณ์ประชาชนดูถูกเหยียดหยามประชาชนเปล่าวะ ถ้ามึงดูถูกเหยียดหยามประชาชนแล้วมึงคิดว่าทุกคนจะแซ่ซ้องมึงเนี่ยนะ มึงช่วยเดินออกไปข้างนอก นอกบ้านมึงอะ ออกไปนอกคือประตูบ้านมึงอะมึงเดินออกไปอะนะนักร้อง จ.จานนะ มึงเดินออกไปแล้วมึงดูสายตาประชาชนมึงไม่เดินตลาดก็ได้นะ มึงดูสายตาประชาชนที่มองมึงอะนะ ว่าเขามองมึงด้วยสายตาแบบไหน นะมึงมองเลยมึงมองลึกๆเขาทำปากเบ๋ปากแบะใส่มึงไหม นี่แหละเพราะความจังไรของมึงไง นะ ประชาชนเขาคิดได้นะว่าอะไรผิดอะไรถูกสิ่งที่มึงแสดงออกมาคือการกระทำของมึงตัวตนของมึงออกมาจากก้นบึ้งจากหัวใจลึกๆของมึงเลยที่มึงไปตอบคอมเมนต์เขาอะนะแล้วก็โดนกระแสสังคมตีกลับจริงๆอะมึงจงใจจะตอบกูรู้เลยเพราะอะไรเพราะมึงอยากดังนะมึงเป็นแค่นักร้องแก่ๆไอ้ จ.จาน มึงเป็นนักร้องที่ตกกระป๋องและทำยังไงถึงให้มีชื่อเสียงมาอีกทีแม่งก็ต้องขวางโลกเนี่ยมึงคิดจังไรไง มึงไปทำดีอย่างอื่นก็ได้กูถามจริงอะมึงทำอะไรเพื่อสังคมเหมือนกับคนอื่นๆเขาไหมมึงบริจาคเหมือนพี่ตูนไหม มึงบริจาคเงินแบบ50 ล้านแบบพี่แอดไหม ฮะมึงบริจาคเงินแบบพี่บินไหมมึงมีไหม ก็มึงไม่มีแต่มึงแต่มีแต่คำด่าเสียดสีคนดี ฮะทับถมคนจนดูถูกคนจนไล่คนจนให้ไปตาย ฮะมันใช้ได้ที่ไหนอากูถามคำเดียว ใครที่เป็นครอบครัวมึงพ่อแม่มึงไอ้เหี้ยกูน่าสังเวช น่าสังเวชที่มีลูกแบบมึงไอ้นักร้อง จ.จาน น่าสังเวชที่แม่งไอ้เหี้ยทำไมนะในตระกูลมึงดีหมดแต่มึงเหี้ยอยู่คนเดียว นักร้อง จ.จานนั่นแสดงว่ามึงเหี้ยโดยสันดาน นะมึงไม่สนใจ กับชีวิตประชาชนคนจนทั่วประเทศมึงจะเอามันไว้ก่อนมึงจะเอากูมึงดังไว้ก่อนนะมึงจะวิพากษ์วิจารณ์ยังไงมึงไม่สนใจเลยว่าลูกหลานมึงอะนะเขาจะอายไหมที่มีพ่อแบบมึง เวลาเขาไปข้างนอกอย่างเงี้ยลูกหลานมึงจะอายไหมที่มีพ่อแบบมึงมีผัวแบบมึง ฮะ วันนี้สุดพี่น้อง เห็นหลายๆโพสต์ มันไม่ควรปะ ผมว่ามันไม่ควรไหม คนเป็นคนของประชาชนเป็นคนของสาธารณชนแต่เหี้ยแม่งจังไรชิบหายนะ เปรตกับการกระทำทุกอย่างมันเปรตมากเลย นะแล้วทำอย่างเงี้ย มันคิดว่าอะไรมันเป็นผลดีกับมัน ฮะมันได้ผลประโยชน์ กับการที่มึงไปด่าประชาชนนี่คือมึงสะใจละ นะมึงจะด่าเลียนแบบนักร้องออ่างนักร้องออ่างที่เป็นผู้หญิง มึงจะด่าเลียนแบบนักการเมืองราชบุรีอย่างนั้นเหรอเห็นเขามีคนพูดถึงมึงก็อยากให้ประชาชนโดยรวมในประเทศพูดถึงมึงบ้างมึงก็เลยเอา อ่ะกูเอามั่งเห็นนักร้องอะไรนะนักการเมืองที่ราชบุรีทำเปรตทำเฮี้ยเฮี้ยแล้วคนเนี่ย follow เยอะคนด่าเยอะพอคนด่าเยอะก็เป็นที่รู้จักเยอะกูเอามั่งนะเพราะตอนนี้กูแก่แล้วกูเป็นนักร้องตกกระป๋องกูก็ไม่มีงานทำไม่มีใครจำกูได้แล้วเดินออกไปตลาดก็ไม่มีใครทักกูเลยสรรเสริญกูก็ไม่มีไอ้เหี้ยโลกนี้ลืมกูไปหมดแล้วไอ้ส้นตีนนี่เหรอคือปมด้อยมึงนี่เหรอเลยทำให้มึงออกมาด่าประชาชน ฮะ กูไม่ได้เหมาว่าคนดังทุกคนจะออกมาเหยียบย่ำประชาชนแต่มึงเนี่ยบ่อยเหลือเกินมึงถี่เหลือเกินไอ้ส้นตีนฮะไอ้นักร้อง จ.จานมึงถี่เหลือเกินไอ้เหี้ยเลวชาติตั้งแต่เป่านกหวีดเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วไอ้เหี้ยความเลวยังไม่ส่างซาไอ้เหี้ยกลับเลวกว่าเดิมมาดูถูกประชาชนดูถูกคนจนตาดำๆดูถูกคนที่มันกำลังจะตายกับโรคโควิด อะมึงมาวิจารณ์ว่าโลกนี้เฉพาะคนแข็งแกร่งเท่านั้นที่อยู่ได้พ่อมึงเหรอกูถามจริงอะพ่อมึงเหรอฮะพ่อมึงเหรอกูถามจริงเหอะที่มึงพูดอะพ่อมึงเหรอฮะ กูถามจริงฮะ ที่เขาจนที่เขาเดือดร้อนก็เขาไม่มีงานทำเขาไม่มีงานทำก็เพราะรัฐให้อยู่กับบ้าน ฮะพอรัฐให้อยู่กับบ้านเขาก็ไม่มีตังค์พอเขาไม่ตังค์เขาก็เครียด นะพอเขาก็เครียดเขาก็อยากจะหา คนที่พึ่งพาได้ คนที่สามารถปรึกษาได้เขามองว่ามันคือมึงไงนักร้องออ่างไอ้นักร้อง จ.จานเขามองว่ามึงไงนักร้อง จ.จานเขาก็เลยไปคอมเมนต์ ในฐานะปุถุชนนะที่คอมเมนต์บุคคลสาธารณะอย่างมึงไงไอ้เหี้ยจริงๆมึงอ่ะไม่น่าเป็นบุคคลสาธารณะเลยนะมึงนี่เหี้ยมาตั้งแต่โน่นแล้วตั้งแต่ 4-5 ปีที่แล้วแล้วเหี้ยตั้งแต่เป่านกหวีดแล้วมึงนี่จังไรมาตั้งแต่โน่นแล้วแต่ความจังไรมึงอ่ะมันเห็นชัด ทีละนิดทีละนิดทีละนิดจนแม้กระทั่งวันนี้ความจังไรมึงยังไม่หมดไปจากตัวมึงเองนะเพราะอะไรเพราะมันซึมเข้ากระแสเลือดมึงแล้วไง ไอ้คนแบบเนี้ยคนเปรตๆพันเนี้ยควรจับมัดมาอยู่เป็นมัดเดียวกันนะพี่น้องนะแล้วใช้น้ำมันเบนซินเนี่ยราดแม่งเผาให้ทั้งกระจุกเลยไอ้แม่เย็ด ฉันไม่ดูเลย ไม่เห็นเลย นะว่าประชาชนเขาเดือดร้อน ประชาชนเขาต่อสู้ประชาชนเขาไม่มีตังค์ มึงอ่ะกูถามหน่อยนักร้อง จ.จานมึงมีไหมเงินอ่ะสักล้าน2 ล้านที่จะไปแจกแบบนักร้องคนอื่นเขาอ่ะมึงทำได้ไหมมึงไม่ทำมึงทำอะไรปากดีไอ้เหี้ยไอ้ปากบอลไอ้ระยำตำบอล ไอ้จังไรไอ้แม่เย็ด ฮะมึงพูดอย่างเดียวมึงไม่เคยช่วยเขาเลย แล้วมึงอ่ะจะให้คนอื่นเขาจะแซ่ซ้องมึงได้ยังไงความดีมันทำได้หลายแบบกูจะสอนมึงให้ไอ้เหี้ยไม่ใช่ปากหมาไปด่าประชาชนแล้วหวังกระแสว่า จะให้เขาแซ่ซ้องมึงเหี้ยเขามีแต่สาปแช่งมึง แต่ถ้ามึงจะทำดีมันมีหลายอย่างมึงมี3 ล้านมึงก็บริจาคสิตอนนี้มึงก็ดังแล้วไอ้นักร้องแก่ ฮะไอ้นักร้องจอจาน มึงมีสัก10 ล้าน20 ล้านมึงบริจาคตอนนี้สิมันคือการทำความดีไอ้เหี้ยมีไหมไม่มี ก็เพราะอะไรเพราะชีวิตมึงมันตกอับไงตั้งแต่มึงเป่านกหวีดมา 4-5 ปีที่แล้วมายันปัจจุบันเนี้ย6 ปีชีวิตมึงไม่ได้ดีขึ้นมึงเห็นหรือยังกับการกระทำของมึงอะฮะกับการกระทำเหี้ยเหี้ยของมึงส้นตีนของมึงเนี่ยก็เพราะเนี่ยวิบากกรรมที่มึงได้รับเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วที่มึงร่วมกันเป่านกหวีดไงณปัจจุบันเนี้ยณวันนี้ชีวิตมึงอะดีขึ้นบ้างไหมกูถามจริงก็ไม่ดีขึ้นไงเพราะความระยำตำบลมึงที่มึงเป่านกหวีดเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วไงเวรกรรมมันตามทัน นะไอ้นักร้องจอจานกูอยากจะตบให้สะบัดบ๊อบจริงๆบอกเลยเจอเนี่ยไอ้เหี้ย ไว้ผมยาวทำเป็นจิ๊กโก๋ไอ้ส้นตีนนะจริงกูท้าเลยฮะมึงกับกูตัวต่อตัวไหมฮะกูไม่ได้เก่งหรอกไอ้เหี้ยแต่กูมากับความโกรธแค้นไอ้ส้นตีนเหี้ยกูตบให้ คือไม่อยากจะพูดพี่น้องจริงคนเป็นเหี้ยเหี้ยถ้าไม่เหี้ยทำไม่ได้อย่างนี้นะถ้าไม่เลวไม่จังไรทำไม่ได้อย่างนี้นะฮะแล้ววันนี้มันไปลบโพสต์แล้วเนี่ยมันลบทำไมถ้าการกระทำมันดีจริงมันลบทำไม นะ คืออย่าบอกเลยนะต่อไปเนี่ยนะมันเดินที่ไหนอะเหี้ยถ้าใครบอกว่าไอ้เนี่ยเป็นพี่น้องของนักร้องจอจานเนี่ยกูดูท่าเนี่ยต้องเอาปี๊บคลุม เดินไปนะเดินไปตลาดเนี่ยเอ้ยนี่เป็น